ทหาแอดมินก็ได้ ถ้าอยาก F มั่นใจคุณภาพก็คือ F ได้เลยลูกค้าจ๋า ก็คือซื้อได้เลยเพราะว่าสินค้ามีมาค่อนข้างจำกัดนะคะล็อตนี้เอาเข้ามา test หนึ่งก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋าเอามา test หนึ่งตู้ก่อนนะคะ
อันนึงอันนึง
อ่า เดี๋ยวรอดู แปดเก้า เอส เอ่อพัดลมเสียงดังหรือเปล่าหรือว่าโอเคแล้ว ห้าห้า L ห้าห้า L ลูกค้าคือแบบ ลูกค้าคือแบบรู้รหัสคือแบบรู้รหัสดีมากแสดงว่าลูกค้าเคยซื้อตัวเนี้ยกันมาก่อนถูกไหม ห้าห้า L ไหมพรมแฟชั่นนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวเนี้ยจะเป็นรุ่น แปดสิบกิโลนะคะ สี่พันสามร้อย บาทนะคะ สี่พันสามร้อย บาท ห้าห้า L เดี๋ยวไว้เปิดรีวิวให้อ่ะตัวนี้ที่เห็นเป็น แปดเก้า เอส สวัสดีพี่เก๋ไก่ค่ะเพิ่งมาสวัสดีค่ะเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเทปไปนิดเดียวเองพี่เก๋ตัวนี้มันจะเป็นงาน ซี เอ็น นะคะ ตู้มาใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ซี เอ็น ตู้มาใหม่ป้ายแบบพวกแปดแปดแฮนด์เวิลด์รหัสอะไรเงี้ยศูนย์ห้าเก้า แปดเก้า เอส ที่แบบดังๆ ลูกค้าจัดมาให้แล้ว
อุ้ย
นะคะวิ
นี่คืออะไรเอ่ย
อุ้ย
มุกเอาสีแดงออกไปก่อนสิเหมือนราชวงศ์หักเลย
โอ้โห
วิอันนี้สวยมาก แปดเก้า เอส นะลูกค้า รหัสแปดเก้า
ราชวงศ์
เอส นะคะ ตู้ ซี เอ็น
น่ารัก
ผ้าทวีต
ถ้าทวี
เนี่ยสไตล์แบบชาแนลสวยมากนะคะ แปดเก้า แปดเก้า เอส เป็นงานชุดเดรสนะคะ ลูกค้าจ๋าฟังราคาดีๆ
ได้ยินไหม
จึง
ได้ไหม
จึงค่ะ
ถูกละ
ลูกค้าบอกว่าว้าว
ว้าวจ้า
ว้าวซ่า
มันเลิศ ว้าวจ้า
เนี่ย
ขอลดแบบสูงกว่านี้ลด
งานปลายห้อย
มันเลิศนะ
มันลด งานป้ายห้อย ลูกค้า แปดเก้า เอส นะคะ รหัส แปดเก้า เอส เป็นงานตู้ ซี เอ็น ลูกค้า เป็นงานชุดเดรสทั้งหมดลูกค้าจ๋า ตัวนี้ฟังราคาดีๆนะคะ เก้าสิบกิโลนะคะ สี่พันแปดร้อย รีวิวจัดส่งให้ฟรี
แบด
แต่ อุ้ยหมายหมายหมายเนี่ยชื่อแบท
นั่นเป็นแบด จะเรียกบอสอะแบดอีก ดีมากเลยอ่ะ
แบทอุ้ย
อุ้ย
เหมาะกับเหมาะกับบอสเลยค่ะ
นี่
ถ้าดีด้วยคุณด้วยลองลอง
เราใช้พวกเรา
ลองใส่
แมนแล้วเหรอ
ยกแขนน่าจะยกแขนไปก่อน
อย่างนี้ของ
สวยมากลูกค้า ตัวนี้ เก้าสิบโล สี่พันแปดร้อย บาท ลูกค้าจ๋ารีวิวส่งให้ฟรี อยากได้รีวิว F มาเลยนะคะ รีวิวน้องจะส่งให้ฟรีวันพรุ่งนี้ ลูกค้าจ๋าอยากได้รีวิว F มาเลย ใครมั่นใจในคุณภาพ อยากซื้อวันนี้ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
โอ้โห
ความ
ไปสั่งเลยค่ะ แกรมค่ะ
แฟชั่นมาก
นี่ของแกรมคือแฟชั่นมากลูกค้าจ๋า ตัวนี้รวมผ้ามาเลยแล้วลูกค้าจ๋าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ที่มาสิ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าตัวเนี้ยเขาจะไม่เน้นแบรนด์เท่าไหร่นะคะ อุ๊ยแอดพลอยปักหมุดราคาให้แล้วขอบคุณจ้า ตัวนี้นะคะจะไม่เน้นแบรนด์เท่าไหร่นะคะ ลูกค้าจ๋าจะเน้นเป็นงานแฟชั่น จะเน้นเป็นงานแฟชั่นนะคะ ว่าไงจ๊ะบอส
แล้วแบบผ้าแต่ละตัวมันเป็นแบบ ผ้าแบบมีราคา งานอ่ะฮะเอาเดินไป
เอาใหม่
ผ้าแบบว่าผ้ามีราคาแบบ ดูแบบตัวหนาๆหนักๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ดูแพงอะงานแพงอะไม่ใช่งานแบบแฟชั่นตัวร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ย
่ เฮ้ยเขาใส่นะแรงมากมันนี่ใส่ร้อยเก้าเก้าเลย <laughs>
ไม่แบบว่า ร้อยจะบู เออบูลลี่
คุณบลูอ่ะคุณบลู นะคะมันไม่ใช่ผ้ากระโหลกกระลาที่บอสจะสื่อก็คือ
คือถ้าถ้าถ้ามันเป็นมือหนึ่งก็แบบสี่ห้าร้อยอ่ะ
อ่ะใช่ถ้าเป็นงานมือหนึ่งคือแบบสี่ห้าร้อยหลักพันเลยลูกค้าจ๋าเพราะว่าผ้าคือแบบว่าค่อนข้างจะมีน้ำหนักแล้วผ้าสวยมากนะคะอุ้ยลูกค้าไม่ไม่ลดเลยอ่ะจริงๆนะคะลูกค้าไม่ลดเลย
ด้วย
นะคะ
ด้วย
เหยียบขาพี่
นะคะลูกค้าเปิดสวยนะตัวนี้นะ
ได้ผ้าทำอีกแล้ว
ผ้าทวีสนะคะ
จ้า
อุ้ยทำแบบในจีแบบนี้ขายแบบไปว่าสี่ร้อยห้าสิบ
เอ้ ย
เนี่ยอย่างเงี้ยผ้าแบบหนาๆมีซับ
ขายเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
เอาพูดสิเท่าไหร่
ไม่รู้
<laughs>
ขายเท่าไหร่ตัวนี้ ราคามันเยอะจัง
ก็คือแบบก็คือต่ำกว่าสี่ร้อยก็คือคนขายไม่เป็น
ไม่ใช่หมายถึงกระสอบนี้เลย
ขอว่าเล่น อ๋อ หมายถึงตัวเมื่อกี้ค่ะตัวนี้ราคาตามปักหมุดนะหนึ่งเอ่อเก้าสิบกิโลนะคะ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะลูกค้าขา
แรงมาก
เก้าสิบโล สี่พันแปดร้อย ราคาดีไม่ไหวแม่
แรง
ราคาอุ๊ย แน่ใส่สไตล์แบบนี้ก็สวยนะลูกค้างานแบบว่าบอกเลยนะว่าเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่น
น่ารักมาก ไม่ทันสมัย
ที่ทันสมัยสิ
เอานี่เราผิด
นี่ลูกค้างานแบบว่าวิงงาน glitter หรือว่าจะเป็นแบบมินิมอลเนี่ยลูกค้าคือสวยมากใครชอบใครถูกใจจัดได้เลยนะคะรหัส
เอาลงหน่อยเอาลงหน่อย
แปดเก้า เอส ไม่ต้องไลฟ์หรอกว่า
หมุนหมุนเซ หมุนเซ
โอ้โห ไม่เบาเลย ไม่เบาเลย
น้องแฟชั่นที่ทันสมัย
นะคะ แนะนำเหมือนคุณลำไยอยู่เนาะ สวย
สวยเหมือนคุณลำไย
อ่ะ โอ้โหสี เจ็บมาก ลูกค้านะคะตัวนี้นะ แปดเก้า เอส ตัวนี้มีอยู่ประมาณน่าจะได้เข้ามาแบบว่าเยอะอยู่นะคะลูกค้าแต่ว่าก็ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะล็อตล็อตต่อไปอาจจะแบบว่ามีมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะลูกค้าล็อตเนี้ยล็อตมาใหม่นะคะใครสนใจใครอยากได้คือจัดเลยนะคะเป็นงานแฟชั่นนะคะลูกค้าใครใครตามหางานแฟชั่นเนี่ยก็คือต้องจัดนะคะป้าย
สอง
ซี เอ็น ลูกค้าจ๋าป้าย ซี เอ็น นะลูกค้าสนใจรหัสไหนรู้รหัสไหนอยู่แล้วนะคะเคยซื้อ โหดังกว่าคุยเคยซื้อสินค้ารหัสไหนนะคะลูกค้าขาเคยเล่นงานรหัสไหนลูกค้าทักหาแอดมินเลยทักหาแอดมินซื้อสินค้าได้เลยค่ะนะคะมั่นใจคุณภาพรู้คุณภาพงานอยู่แล้วนะคะลูกค้าซื้อสินค้ากับแอดมินหลังบ้านได้เลยนะมีใครอยากให้เปิดงานไหนก็คือแจ้งมาได้นะคะลูกค้าเดี๋ยวจะทยอยเปิดให้อีกสักสองสามงานนะคะสำหรับวันนี้นะลูกค้าจ๋าตัวนี้รวมเนื้อผ้านะแล้วผ้ามีน้ำหนักมากนี่ลูกค้าดู แดงเขียวด้านหลัง คือแบบว่า
ไอแดงไอเขียว
สวย ไอแดงนักสู้ไอเขียวนักซิ่งนะคะ ลูกค้าตัวนี้มันคละไซส์นะ ถ้าลูกค้าสังเกตลูกค้าจะเห็นเลยว่าเป็นงานคละไซส์ S M L X L คืองานผสมมา แต่ว่าแบบอ่ะอาจจะไม่ได้ทันสมัยทุกตัว มันอาจจะมีแบบเรียบแบบอะไรบ้างนะคะ ลูกค้า ก็ถือว่าลูกค้าจะขายแบบมันขายได้หลากหลายกลุ่มเนาะ ตัวนี้มันก็จะขายได้หลากหลายกลุ่มนะคะ เนี่ยถ้าเป็นแนวแบบว่าทรงแบบว่าทรงเข้ารูปอย่างเงี้ยก็คือสวยเลยลูกค้า ผ้าคอตตอนผ้ายืดผ้ายีนผ้าทวิตคือชีฟองคือมาหมดนะคะ ลูกค้าค่ะ ใช่งานสั้นงานยาวไหมพรมเนี่ยป้ายห้อยใหม่แก ป้ายห้อย ป้ายห้อยใหม่แล้ว บางตัวมันมีแท็กนะลูกค้า แต่ว่ามันโดนตัดป้ายออก ตัด ตัดป้ายกระดาษอะ
ป้ายเดียวกันด้วยป้ายเดียวกันหมด
นะคะ <coughs> มันตัดป้ายกระดาษออกนะคะ ลูกค้าค่ะมันเหมือนเป็นงานโลโลสต็อกจากห้างมา เพราะฉะนั้นผ้าเขาจะมีความค่อนข้างที่จะใหม่มาก ผ้าค่อนข้างที่จะใหม่มากเลยนะคะ ลูกค้า จ้ะ สวยมากตัวนี้
มาแม่เอาไหมต่อไป
นะคะ เปิดไหมพรมไหมต่อไป
จ้าอุ้ย
ไหมพรมสักหนึ่งอุ้ยแอนแน่สวยมาตัวนี้ ไหมพรมสักหนึ่ง สักหนึ่งบทเพลง เย้
กลิ้งไม่ได้แล้วมา
อันนั้นอะไรอ่ะไหมพรมปะ ศูนย์ห้าห้า L โอเค รอเดทเด็ก
เอามาไหมเอามาไหมแม่ มาล็อตเยอะอยู่นะ